สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมเหรียญหลังเต่ารุ่นพัฒนมงคลนะครับ นี่หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมมาดูกันเลยข้อมูลเหรียญนี้หาค่อนข้างจะยากนะครับน่าจะสร้างน้อยเลยนะครับ มาดูเหรียญแรกครับ ผมน่าจะเป็นดูน่าจะเป็นเนื้อฉนวนนะครับ ลงยาจีวร ลงยา ม่วงนะครับ นี่หลวงพ่อก็จะโอ้โห หลวงพ่อหลับตาบล็อกชัดนะข้างบนเขียนว่า อะไรเนี่ยพระ อะไรครับ อายุวัฒนมงคล99 ปีนะครับ ข้างหลังเป็นหลังเต่า หลังเต่านี่ดูครับ หลังเต่าชัดเจนนะครับ หลังเต่าชัดเจน เขียนว่ารุ่นพัฒนมงคล วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ ต่อโค้ดพัดนะครับ ต่อโค้ดพัดอย่างเดียว นะครับ เนื้อไม่มีนี่ก็มีเลขลำมือตรงนี้มาเดี๋ยวดูความ กว้างความใหญ่ของเหรียญหน่อยครับ หลังเต่า กว้าง 2.8 นะครับ ยาว 3.6 3.5 นะครับ ยาวมัน 3.5 เซนนะครับ นี่หลังเต่านี่เราจะเป็นเนื้อผาชนวนนะครับ ลงยาม่วง เหรียญก็สวยดีเลยนะครับ ต่อไปครับ น่าจะมหาชนวน อันนี้ก็ลงยาม่วงอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เนื้อน่าจะอันเดียวกัน ต่อโค้ดจุดเดียวกัน ต่อไปน่าจะเป็น ลงยาเขียวนะครับ นี่ลงยาอุ้ย ลงยาแบบเดียวกันไหมเนี่ยอ๋อลงยาแบบเดียวกันนะครับ ลงยาคุยพื้นนี่ครับ ลงยาเขียวก็สวยนะครับ ลงยาเขียว ลงยาจีวรลงยาได้ดี พัดตอกด้านล่างเลขโค้ด148นะครับ น่าจะเนื้อแล้วก็ ทองแดงผิวไฟตรงนี้น่าจะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟลงยาจีวร ลงยาแดง โอ้โหถือว่าบล็อกชัดนะครับหลวงพ่อหลับตาอธิษฐานจิตนะครับ หมายเลขโค้ดต่อพัดจุดเดียวกันต่อเลขต่อคนละฝั่ง นะครับ สุดท้ายที่ให้ชมก็จะเป็นเหรียญนี้ครับสวยเลยครับ เป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์ ผมชอบเหรียญนี้นะครับเนื้อตะกั่วหน้ากากทองทิพย์นะครับ สวยคม นะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังเต่าตอกพัดอยู่ไหน อ๋อตอกพัดอยู่ด้านหน้านะครับ รุ่นนี้ตอกพัดอยู่ด้านหน้า สำหรับรุ่นนี้ใครจะเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ กับเหรียญหลังเต่าเดี๋ยวผมเอาหลังเต่ามาด้วย นี่กับเหรียญหลังเต่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ